โอ้โหหนูนี่นี่กลวย กลวยอะไรเนี่ยกลวยอะไร อะมาไหว้ครูเอามาไหว้ครูโอ้ใหญ่มากครับดูของเพื่อนหนูเอาหนูออกมาดิ อ่ะมาเทียบนี่มาเทียบสิ อ่ะหนูมาเทียบสิ ใหญ่มากครับโอ้โห กลวยไหว้ครู โอ้โห ไอเดียสร้างสรรค์มาก มีความตั้งใจมากครับที่จะไหว้คุณครูกลวยใหญ่มากครับอลังการเลยนะครับนี่ กลวยไหว้ครู นี่หนูทำเองเหรอ แม่ทำให้เหรอรักคุณครูมากเลยนะครับเนี่ยคุณครูประจำชั้นนี่ชื่นใจเลยนะเนี่ย โอ้กลวยไหว้ครู ใหญ่มากครับ อลังการ โอ้โหวันนี้วันไหว้ครูครับนี่ลูกนักเรียนชั้นม
หนึ่งครับ
มหนึ่งทำพานมาไหว้ครู โอ้โหครูเกิดมาเพิ่งเจอพานตอนนี้นี่คือพานอะไรครับเนี่ย
ผ่านอะไรแต่งครับ
พานอะไรนะ
อะไรแต่งครับ
อะไรนะ
อะไรแต่งครับ
อะไรแต่ง อะไรแต่งประกอบไปด้วย อะไรเนี่ย ล้อล้ออะไรเนี่ยเขาเรียกอะไร
ยาสูบ โลครับ
โล โลจักรยานแมกกาไซ มีป้ายทะเบียนด้วยอันนี้อะไร
สองครับ
ฮะ
สองเด็กครับ
โอ้โหแล้วอันนี้อะไรเนี่ย
เสื้อสูบครับ
อันนี้เสื้อสูบมอบให้ครู มอบให้ครูใช่ไหม
ครับ
โอ้โหไอเดียไอเดียใครเนี่ยไอเดียใคร
ไอเดียผมครับ
ไอเดียเรานะครับนี่เป็นพานไหว้ครูของผู้ชายนะครับจากพานธูปพานเทียนกลายเป็น พานอะไรรถยนต์แมงกะไซครับไอเดียสร้างสรรค์มากครับโอ้ไร้กาจมากเอา มาดูทางนี้ผู้หญิงนี่พานอะไรเนี่ย
ทานหมูกระทะค่ะ
พานหมูกระทะอันนี้ถวายครู
ค่ะ
เอามาไหว้ครู
ค่ะ
แล้วคิดว่าครูกินได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ค่ะ กินได้แต่ผักบุ้งค่ะ
นี่อะไรเนี่ยบอกครูได้มีอะไรมั่ง
ลูกชิ้นค่ะ
ลูกชิ้นแล้วอันนี้อะไร
แล้วก็เนื้อค่ะ
อันนี้อะไร
อันนี้ก็ลูกชิ้นค่ะ
ลูกชิ้นอันนี้อะไรเต้าหู้อันนี้
เต้าหู้ไข่ ไข่ดาว
ไข่ดาวนี่เห็ด
เห็ดเข็มทอง
เห็ดเข็มทอง
ค่ะ ค่ะ
โอ้ปั้นมาเลยนะครับโอ้โหไอเดียดีมากเลยใครเป็นคนคิด
เหมือนห้องนี่แหละค่ะ
โอ้โหห้องนี้เป็นห้องอินดี้มากครับดู เป็นพานที่น่ารักมากความคิดสร้างสรรค์เนี่ยต้องต้องยกให้เลยห้องห้องห้องนี้นะครับ
รอค่ะ
เออน่ารักมากครับพานหมูกระทะ นะหมู
ต้องดูกล้างของหนู
เออมีโอ้โหมีอะไรเนี่ย พานเป็นอะไรยนต์รถจักรยานยนต์มาไหว้คุณครูประจำชั้นครับเพราะอะไรครับ
อยากเป็นช่างครับ
อ่ามีความใฝ่ฝันอยากเป็นช่าง
ครับ
อยากเป็นช่างแล้วเมื่อเช้าที่ที่ที่ทำพานมีอะไรบ้างเป็นองค์ประกอบในพาน
มีโลแล้วก็กองป้ายทะเบียน
มี มีโลมีกอง
ยาสูบ
มีเสื้อสูทป้ายทะเบียน
ก็คาบูแล้วก็แคมครับ
คา คาบูและแคมความฝันของหนูคืออยากเป็น
ช่างยนต์ครับ
อยากเป็นช่างยนต์ไม่ไม่ได้อยากเป็นเด็กแว้นนะ
ครับ
อ่าเป็นเป็นช่างยนต์มีอาชีพเป็นช่างยนต์นะครับแล้วก็รักรักรถจักรยานยนต์หรือว่าแมงกะไซหรือมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมครับแล้วตอนนี้คนไหนเป็นคนคิดคนแรกอ่ะใครเป็นคนขออนุญาตสัมภาษณ์ว่าอ่าทำไมเหตุใดหนูถึงได้ทำกรวยดอกไม้ใหญ่มากมาไหว้คุณครูครับเพราะอะไรครับ
ได้แรงบันดาลใจมาจาก TikTok ครับ แล้วก็ส่วนตัวก็อยากทำมานานมาแล้วครับ
อ่าได้แรงบันดาลใจมาจาก TikTok แล้วส่วนตัวก็อยากอยากทำมานานนะครับทำให้คุณครูรักคุณครูไหม
รักครับ
อ่าคุณครูใจดีไหมอ่าคุณครูประจำชั้นชื่ออะไรครับ
ใจดี คุณครูรัตนาพรครับ
คุณครูรัตนาพรหรือว่าคุณ
ครูพัชริน
พิธีไหว้ครูนะครับ ซึ่งทางโรงเรียนนะครับ ก็มีกิจกรรม ต้นปีการศึกษาทุกปีการศึกษาเราก็จะมีการระลึกถึงพระคุณครูนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็ได้กำหนดคือวันที่ เก้า มิถุนายนนะครับ ถือว่าเป็นวันมงคลด้วยนะครับ สำหรับกิจกรรมในวันดังกล่าวนี้นะครับ ก็มีลูกนักเรียนหลายชั้นนะครับ ได้ส่ง พานนะครับเข้ามา ประกวดนะครับ ซึ่งโรงเรียนเราก็มีกิจกรรมนอกจากพิธีไหว้ครูแล้วนะครับ เราก็ยังประกวดพานสวยงามและความคิดสร้างสรรค์นะครับ
ครับผม
แล้วก็มีนักเรียนอยู่ชั้นหนึ่งนะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ ที่มีแนวคิดที่แปลกใหม่นะครับ โดยการจัดพานที่เกี่ยวกับเครื่องอะไรต่างๆนะครับ ของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ
ครับผม
และส่วนส่วนผู้หญิงก็จะเป็นพานที่เกี่ยวกับ พานหมูกระทะนะครับ
ครับผม
ทั้งสองพานนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่แปลกใหม่นะครับที่ทางโรงเรียนก็ยังไม่เคยนักเรียนหลายรุ่นที่ผ่านมาก็ยังไม่มีกิจกรรมแปลกใหม่อย่างนี้นะครับ ก็ขอชื่นชมนะครับ ในเกี่ยวกับไอเดียของนักเรียนนะครับ ที่อาจจะเกิดจากด้วยสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานักเรียนอาจจะไม่ได้เรียนที่โรงเรียนนะครับ
ครับผม
เรียนที่บ้านนะครับ พอมีปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ โรงเรียนได้ออนไซต์เปิดเรียนที่โรงเรียนนะครับ นักเรียนก็จะมีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์นะครับ กับชีวิตประจำวันของท่านของทุกคนนะครับ นักเรียนนี้ก็จะใช้ประสบการณ์ในชีวิตนะครับ มาผนวกเข้ากับกิจกรรมนะครับ ถือว่าเป็นการระลึกถึงพระคุณครูนะครับ แล้วก็เป็นอนาคตที่ดีของนักเรียนที่จะมีอาชีพนะครับ ที่ท่านก็ทั้งคุณครูและก็นักเรียนนะครับ ได้ทำร่วมกันนะครับ ก็ขอบคุณทั้งคุณครูนะครับ ที่ได้อบรมสั่งสอนนักเรียนนะครับ และนักเรียนก็เป็นเด็กดีนะครับ สามารถมาร่วมกิจกรรมวัน